ครับผมพอบอกพี่น้องนะครับเพิ่นซื้ออย่างครับผมตัวนี้ครับ
ครับตัวนี้คือทองอุดรครับ
อัปเดต เจ้าทองอุดรนะครับ
ครับลูกของบิ๊กอุทัยแม่เพิ่นเป็นสายอุทัยครับตอนนี้2 ปีครึ่งครับ
2 ปีครึ่งนะครับ
2 ปี 5 เดือนครับประมาณอย่าง
ครับประมาณครับผมประมาณ2 ปี 5 เดือนนะครับ
ครับ
ครับผมความสูงเพิ่นหลายปานใดครับผม
ก็158บวกครับ
โอ้158กว่านะครับพี่น้องเมืองไทยเพิ่นหนาตันขนาดเลยครับผมพี่น้องครับ เมืองเลยครับผมเพิ่นละครับพ่อครับ
ตัวนี้บ่ถึง130นะผมว่าประมาณ128
ประมาณ128เนาะ 128บวกไปถึง 130นะครับ
ครับ ครับผม
อันนี้
แต่ว่าน้ำนมมันดีเลยอย่ามาใส่ทองอุดรลองเบิ่งนะครับ
อ๋อแต่ว่าน้ำนม
ใส่บ้านๆลองเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด
ครับผม มันน่าเชื่อเลยว่า แม่สูงแค่ 128นะครับส่งลูกเด็ดขาดขนาดเลยครับผมพ่อครับ
ครับ
ตอนคลอดแรกคลอดเนี่ยเพิ่นสูงหลายปานใดครับ
82 เส้นครับ
โอ้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel อีสานบ้านนาพาเลาะ นะครับ ช่องสื่อกลางร่วมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทย นะครับ เมื่อนี้บ่าวโทนจะพาพี่น้องเข้ามา ชมพ่อพันธุ์ดาวรุ่งนะครับพี่น้องสายพัฒนานะครับ จะพามาเบิง พัฒนาการของเพิ่นนะครับ ความใหญ่ความงามความหล่อนะครับว่าเพิ่นใหญ่เพิ่นหล่อขึ้นขนาดใดนะครับ หลังจากที่บ่าวโทนมาถ่ายทำแล้ว ช่วง ปลายปี 63 นะครับประมาณ6 เดือนที่ผ่านมานะครับมื้อนี้ก็ได้มาอัปเดตความใหญ่ความงามของเพิ่นนะครับ ผมกำลังออกจากฟาร์มมาแล้วนะครับ
มา
เดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตทักทาย พ่อนะครับเป็นทางการก่อนนะครับเจ้าของฟาร์มพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมพ่อแนะนำตัวไปทางการนะครับผม
ครับผมและหน้าฟาร์มครับพอพิพัฒน์ทัศพงศ์ครับ
พ่อพิพัฒน์ทศพงศ์และนาฟาร์มเนาะ
ครับผม
พิกัดที่ตั้งเขาบอกพี่น้องเขานะครับ
ครับ53 หมู่9บ้านวังน้ำขาวตำบลบ้านธาตุอำเภอเพ็ญ
บ้านวังน้ำ
จังหวัดอุดร
ครับ
ครับผม
บ้านวังน้ำขาวตำบลบ้านธาตุนะพ่อเนาะ
ครับผม
อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ครับต่อมาเข้ากับกดเข่ายูทูบ กดเข่าเพจแลนาฟาร์มเลยครับจะเห็นนะครับแลนากาแฟแลนาฟาร์ม
ครับผม ครับ เข้าไป Google ได้นะพ่อเนาะ
ครับผม
แลนากาแฟแลนาฟาร์มนะครับ
ครับ
ขอเบอร์โทรพ่อไว้นะครับ
061
061 ครับ
ครับ058
058 ครับ
3054ครับผม
3054 นะครับ พ่อพิพัฒน์เนาะ
ครับผม
ครับผมโทรมาก็เพื่อพี่น้องเฮาอยากมาชมอยากมาเยี่ยมมายามพ่อพันธุ์เฮานะครับโทรมาหาพ่อนะครับพ่อพิพัฒน์นะครับ ครับผม เอามื้อนี้ขออนุญาตครับผมพ่อมื้อนี้ก็ มาเป็นรอบที่2แล้วนะครับ รอบนี้นะครับผมมาเบิ่งความใหญ่ความงามของเพิ่นนะครับ
ครับ
ครับผมพอบอกพี่น้องนะครับเพิ่นซื้อหยังครับผมตัวนี้ครับ
ครับตัวนี้คือท่องอุดรครับ
อัปเดต เจ้าทองอุดรนะครับ
ครับลูกของบิ๊กอุทัยแม่เพิ่นเป็นสายอุทัยครับ
อ๋อลูกพ่อเพิ่นน่ะบิ๊กอุทัยแม่กับสายอุทัยนะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับผม ตอนนี้อายุเพิ่นหลายปานใดครับ
ตอนนี้2 ปีครึ่งครับ
2 ปีครึ่งนะครับ
2 ปี5 เดือนครับประมาณอย่าง
ครับประมาณครับผมประมาณ2 ปี 5 เดือนนะครับ
ครับ
ครับผมความสูงเพิ่นหลายปานใดครับผม
ก็158บวกนะครับ
โอ้158บวกนะครับพี่น้อง
ครับ
มารอบนี้ต่างตาหลายนะครับใหญ่งามขึ้นหลายกว่าเก่านะครับ หนาตันขึ้นกว่าเก่าเลยนะครับที่สำคัญคือรอขึ้นกว่าเก่านะครับผม หนารอนะครับพี่น้อง นะครับหนารอ นะครับอัตลักษณ์คือชัดเจนเลยนะครับ แข้งขามาดีเลยโครงสร้างใหญ่นะครับ เล็กใหญ่เล็กใหญ่ไรกว้างนะครับพี่น้องครับเบิ้งเบิ้งฟ้าเพิ่นนะครับเบิ้งนะครับ แข้งขากีบเล็บสวยครับผม
สวยสวย
นะครับ นี่คือฉายาเพิ่นนะครับเจ้าทองอุดรนะครับพี่น้อง เจ้าทองอุดร เดี๋ยวพามาเบิ้งรอบลำตัวเพิ่นนะครับ มารอบนี้ใหญ่ขึ้น หลายเลยนะครับ เบิ่งแข้งขาเพิ่นนะครับถ่ายเพิ่น พาเบิ่งถ่ายเพิ่นครับ อายุ2 ปีกับ 6 เดือนนะพอเนาะ
ครับ
2 ปีประมาณ2 ปี 5 เดือนเนาะ
ครับผม
โอ้เบิ่งถ่ายเพิ่นนะตันขนาดเลยครับผมพี่น้องครับ เบิ่งเลยครับผม โครงสร้างใหญ่เลยนะครับต้นหางลำหางนี่ใหญ่ขนาดเลย นะครับ เก็บภาพ มาฝาก FC พี่น้องเขาอัปเดตความงามของเพิ่นนะครับพี่น้อง เจ้าทองอุดรนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสอบถาม พ่อนะครับพ่อพิพัฒน์นะครับว่า บอกพี่น้องเขานะครับว่าลักษณะเด่นความงามเพิ่นนะครับ ว่าเพิ่นงามเพิ่นเด่นขนาดใดครับผมแต่ละจุดครับ
ครับตัวนี้หนาคมครับ หน้าคมสันหลังกว้างครับหน้าอกใหญ่ครับ
ครับผม
ครับหน้าอกใหญ่ครับหน้าเขาดีครับ
ครับ
นี่คือค่อย สาย ดีกุไทยคนจะรอครับ
ครับผม
ลำโตดีครับ นี่แหละลำตัวยาวลำตัวดี
ลำตัวดียาวนะพอเนาะ
ครับยาวครับ
ยาว
ตัวนี้ก็พร้อมที่จะเป็นพ่อพันธุ์แล้วครับ
พร้อมที่จะเป็นพ่อพันธุ์แล้วเรียบร้อยเห็นว่าครับพ่อ
ครับผู้ใดมีแม่พันธุ์มีแม่บอกจะได้มาเป็น
ครับผม
จะได้มาทับมาได้ลูกมันก็มาได้ครับ
ครับผม ตอนนี้พี่น้องเฮา เอามาทับมาผสมในช่วงนี้เป็นยังไงครับ
ก็มีมาเรื่อยๆครับ
มีมาเรื่อยๆเนาะ
ครับมีมาเรื่อย
เดี๋ยวบัดนี้บ่าวโทนขออนุญาตสอบถามนะครับ เพื่อพี่น้องทางไกลเพื่อพี่น้องเฮาอยากเอาแม่พันธุ์มาทับมาผสมค่าบริการเฮาเนี่ยครับพ่อคิดค่าบริการยังไงครับค่าทับครับ
เทื่อละ 2,000 รับประกันนะครับ
อ๋อ
รับประกันติดให้บ่ติดเฮาก็มาใหม่หรือว่าจะให้เลี้ยงให้เฮาก็คิดไปเป็น
ครับผม
มื้อคือเขาเจ้าพาเฮ็ดนะครับ
ครับผม
พาดูแล
ครับ ถ้าคิดเป็นมื้อก็สิประมาณ250บ่ครับ
ครับ
สมมุติว่าเนาะ
เป็นมื้อละ 250 บ่เกินนี้ครับเราก็คุยกันได้
ครับผม ครับผมคุยกันได้ครับพี่น้องเกษตรกรนำกันครับผม นะครับเพื่อพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับอยากเอาแม่พันธุ์มาทับมาผสม นะครับกับเจ้าทองอุดรนะครับ ติดต่อกับโทรมาสอบถามได้นะครับ ราคาทับผสมกับเกษตรกรเลยนะครับราคานี้ครับราคาเกษตรกรเลย
ครับแต่ก่อน 2,000 เพื่ออยากได้ลูก
เวลา 2,000ครับผมโอ้รอเลยนะครับผมทานนี่ครับ งามแห้งหลาย นะครับ ตอนนี้ ผลงานเขาสนามเพิ่นนี่เห็นได้ยินข่าวว่าเขารอบนึงเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับผมช่วงงาน
เคยไปตอนที่ ปี9 เดือนครับได้ไป
ช่วงปี9 เดือน
ครับตอนนั้นก็ยังน้อยอยู่ก็ถือว่าโอเคอยู่ผ่านไป
นะครับ ครับผม ทานไป
รอบนี้ว่าสิไปก็ติดโควิดก่อนก็ไปบ่ได้
ครับผม ช่วงนั้นนะเขาสนามควายทั้งเบิด32 33ตัวแล้วพอเนาะ
ครับ
เขารอบ
1 ถึง 10ครับ 1 ใน
1 ถึง 10แล้วพอเนาะ
10ก็คืออยู่1ใน 10อยู่ 1ใน 10
ครับติด1 ใน 10ครับพี่น้องถือว่า กรรมการเนี่ยก็ถือว่า ให้เพิ่น อัตลักษณ์ชัดเจนได้นะครับความยาวความงามเพิ่นนะครับพี่น้อง ติด1 ใน 10ครับผม
ตอนนี้ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ยังบ่ทันได้
ตอนนั้นยังเป็นเด็กหน่อยนะพอเนาะ นี่ครับ ตอนนี้ก็พัฒนาการเพิ่นใหญ่อ้วน แน่นหนาขึ้นมาหลายครับ โครงสร้างใหญ่ลำตัวยาวครับผม ท้องเพิ่นหนาลึกนะครับหนาลึกเลยนะครับ ครับผมพี่น้อง สมส่วนครับสมมุติลำตัวดีครับ ที่สำคัญในลักษณะ เพิ่นน่ะคือรอครับผมขี่ได้พอเนาะพอเนาะขี่ได้เชื่องหู้ขนาดเลย
ครับขี่ได้
นะครับ เดี๋ยวพ่อจะพาพี่น้องเข้าอันเบิ่งตอนเพิ่นยางโชว์ครับผม เดี๋ยวจูงเพิ่นยางโชว์จักรอบนะครับผม โอ้นะครับพี่น้อง
สวยโอ้ขี้หิน เจ็บขา เดี๋ยววันขึ้น
ครับผมพอได้จูงออกมาทางเก่าเลยก็ได้ครับ
ครับ
ครับผมพี่น้องบรรยากาศตอนแรกนะครับที่แลนนากาแฟนะครับแลนาฟาร์มนะครับพี่น้อง บ้านวังน้ำขาวนะครับ ตำบลยังไงนะพ่อ
ตำบลบ้านธาตุครับผม
ตำบลบ้านธาตุนะครับอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับผมพี่น้องผู้ใดสนใจก็
อำเภอเพ็ญ
มาติดต่อได้ครับผมมาชมตัวจริงก่อนนะครับ มาเบิ่งความใหญ่ความงามเพิ่นได้เลยนะครับพี่น้อง ที่สำคัญเนี่ยเพิ่นชี้ได้พร้อมนะครับหูเชื่องนะครับสายพันธุ์นี่ครับ สายพันธุ์บิ๊กอุทัยนะครับหูเชื่องหลายนะครับ โอ้รอขนาดเลยครับผมพ่อ สุดยอดเลย นะครับ ตอนนี้ผลงานเพิ่นเรียกว่าทายาทเพิ่นพันธุกรรมเพิ่นนะครับพ่อเขามีให้เห็นยังครับ
มีครับมีครับมีแล้ว
มีแล้วเนาะ แสดงว่ามีนี่คืออยู่ในฟาร์มเขาเลยบ่ครับ
ครับอยู่ในคอกเขาเลยครับ
อยู่ในคอกอยู่ในฟาร์มเขาเลยนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งครับ
เดี๋ยวพ่อจะพาไปเบิ่งพันธุกรรมของเพิ่นเนาะ ครับผมเดี๋ยวก่อนไปเบิ่งพันธุกรรมของเพิ่นนะครับทายาทของเพิ่นเดี๋ยวขออนุญาต เก็บภาพนิ่งก่อนเนาะบ่ได้เพิ่นเอาเขาออกนะครับ ครับผมพี่น้อง
พาไปออกข้อครับ
หลังจากที่ชม เจ้าทองอุดรนะครับเจ้าทองอุดรแล้วล่ะบ่าวโทนจะพาพี่น้องเข้ามา เบิ่งนะครับ พันธุกรรมของเจ้าทองอุดรนะครับ ว่าเพิ่นใหญ่เพิ่นเด็ดขาดขนาดใดนะครับทายาทของเพิ่นนะครับอันนี้คือทายาทเพิ่นละนะครับตัวนี้ อันนี้ก็ต้องเอาแม่เพิ่นออกมาพร้อมเพราะว่า <laughs> ลูกเพิ่นจะบอกมานำ นะครับ เดี๋ยวทายแม่เพิ่นก่อนนะพ่อเนาะตัวนี้แม่เพิ่นตัวนี้ซื้อยังครับผม
ครับ ซื้อนมสดครับตัวนี้แม่นมสด
แม่นมสดนะครับ
ครับ
ตอนนี้อายุเพิ่นหลายปานใดครับ
อายุเพิ่นอาจจะเพิ่นในลูกตัวที่3ได้5 ปีครับ
อ๋อประมาณ5 ปีนะครับ
6 ปีครับ
ครับส้นสูงเพิ่นล่ะครับพ่อครับ
ตัวนี้บ่ถึง130นะผมว่าประมาณ128
ประมาณ128เนาะ 128บวกไปถึง 130นะครับ
ครับ ครับผม
อันนี้
แต่ว่าน้ำนมมันดีเลยอย่ามาใส่ทองอุดรลองเบิ่ง
อ๋อแต่ว่าน้ำนมเพิ่นดีเนาะครับก็เลย
มันให้ลูกดีเคยเลี้ยง
พ่อก็เลยเอามาใส่กับเจ้า ทองอุดรเฮา
ครับ
นะครับ
ว่าเอาใส่บ้านๆลองเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด
ครับผม เอามาเจอนี่หลังจากที่เบิ่ง แม่นมสดนะพ่อเนาะ
ครับ
เดี๋ยวจะพามาเบิ่งทายาทของเจ้า ทองอุดรนะครับ <laughs> ว่าเด็ดขาดขนาดใด นะครับ โอ้ มันน่าเชื่อเลยว่า แม่สูงแค่ 128นะครับส่งลูกเด็ดขาดขนาดเลยครับผมพ่อครับ
ครับ
ตอนคลอดแรกคลอดเนี่ยเพิ่นสูงหลายปานใดครับ
82 เส้นครับ
โอ้82 เซนนะครับพี่น้องมาธรรมดาเลยนะครับ อันนี้เป็นควาย
น้ำหนัก 50 กิโลบวก
โอ้น้ำหนัก50กิโลบวกนะครับควายเพศผู้นะครับพี่น้องครับ50กิโลบวกนะครับโอ้แข้งขามาดีขนาดเลยครับ โครงสร้างก็ว่าใหญ่ขนาดเลย นะครับ สูงยาวครับสูงยาวเขาดีขนาดครับผม นะครับหน้าผากใหญ่กว้างนะครับ หน้าผากใหญ่กว้าง นะครับโอ้กินเก่งบ่ครับพ่อ
ตอนนี้ว่า ครับกินเก่ง
โอ้หูพร้อมนะครับที่สำคัญนะครับพี่น้องหูเชื่องขนาดเลย ลำตัวเป็นยาวขนาดครับผม มือนะ ครับมีขวัญพร้อม ลำตัวยาวหลังตรงขนาดเลย นะครับ
ตอนนี้วัดได้102 เส้นแล้ว
ตอนนี้วัดได้เลย2ตอนนี้อายุเพิ่นรับไปแล้วครับตอนนี้ครับ
2 เดือนกับ7 มื้อครับ
2 เดือน 7 วันได้102 เส้นนะครับพี่น้อง โอ้บ่ธรรมดาครับผมแสดงว่าทรงลูกให้ ลูกนี้ได้ขาดขนาดเลยนะครับ ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรเฮานะครับถ้ามีแม่พันธุ์อาจจะเป็นแม่พันธุ์บ้านๆนะพ่อเนาะ
ครับผม
นะครับออกมาใช้กับพ่อพันธุ์ที่ว่า เรียกว่า มีเรามีก่อนะครับ อันดับต้นๆของบ้านเฮาเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึงนะครับฝากถึงเจ้าทองอุดรเฮานะครับ
ครับ
เป็นพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ส่งลูกให้เด็ดขาดเลยนะครับ โอเคครับผมพ่อครับก็เอาเพิ่นเขาคอกเขาเลยครับผมขอบคุณครับ โอ้บ่ธรรมดา ตั้งชื่อเพิ่นยังครับพ่อเพิ่นชื่อยังครับ
ซื้อทองขาวครับ
เจ้าทองขาวนะครับโอ้
ครับ
สุดยอดเลยครับผม หน่วยการดีครับหน่วยการดีครับอนาคตดาวรุ่งเลยนะครับ
ดัก
ปั้นเข้าสนามเลยครับจังน้อยนะครับ
ดัก
มีพี่น้องเข้ามาจีบมานำบ่ครับพ่อตอนนี้
ก็มีครับก็มีอยู่ครับ
พี่ยนต์บ่
ครับก็มีอยู่
ครับผม เจ้าทองขาวนะครับฝากไว้เด้อครับพี่น้องซื้อนี่ครับเจ้าทองขาวครับ ทายาทเจ้าทองอุดรนะครับ ครับผมเดี๋ยวจบคลิปนี้เรา บ่าวโทนจะพาพี่น้องเข้าไปชมแม่พันธุ์ดาวรุ่งอีกตัวหนึงนะครับ เห็นแม่พันธุ์บอกเลยว่าตัวนี้เด็ดขนาดเลยนะครับรอบที่แล้วมานี่บ่ได้ใหญ่บ่ได้งามขนาดนี้ นะครับมารอบนี้นี่โอ้ต่างตาแห้ง นะครับ เดี๋ยวพามาชมเจ้านำเพชรนะครับพี่น้อง เดี๋ยวตามมาชมครับ